สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พิน เอ ไอ ไอ ค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันกับเกม Roblox อีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามากันในแมปคุณยายประหลาดนะคะ เนื้อเรื่องก็เหมือนกับว่าเราเป็นหลานคุณยายนะคะ แล้วก็คุณยายเนี่ยจะคอยจับตาดูว่าเราตั้งใจเรียนหรือเปล่า เราต้องคอยเรียนอยู่ในห้องของตัวเองนะคะ เท่าที่ดูมา แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง วันนี้นะคะมากับ The Gang สองคน ก็คือเพื่อนเซฟกับเพื่อนเนนะคะ เกมนี้จะทำให้พวกเรากลัวให้พวกเราโลกกันแค่ไหน ก็ไปดูกันเลยค่ะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเร็ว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 เออ
เอ้ยระวังมันแย่งเออ
เออ เราอันนี้คือเราเป็นเด็กที่มันหนีคุณยายเหรอ
เยอะ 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 ใช่เราเป็นหลาน
เออ เยอะ
เราเป็นหลานคุณยาย
สวัสดีครับคุณยาย
อีโมจิ
สวัสดีครับคุณยาย
โอ้หลานรัก มาให้ยายจุ๊บหน่อยสิจ๊ะนี่เหรอ
สยองว่ะ
อี
โอ้โหมึงสยอง สยองเฉย
เก้าน
วัตถุประสงค์ เก้านาฬิกากดปุ่มวี
เฮ้ย มีความหิวอีกแล้ว
เอ็กซ์ เปลี่ยน
คล้ายๆครูประหลาดปะเนี่ย
อืมอืมน่าจะเป็นซีรีส์เดียวกัน
อืม อืมคนทำคนเดียวกันโอ้โหคุณยาย
นี่คุณยายว่ะ
แว่นตกแล้วยาย
สวัสดีค่ะยาย
เฮ้ยใครเคาะประตู
ตอนแรกก็นึกว่าแก้มยายนะ
นั่นใครนะ
ใครน่ะ เอา คุณภาคสองคน
เออเออมึงพากเลยทั้งนั้นอะ แล้วมึงพากเลยคุณยายเลยกูพากเด็กเอง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุณภาคเป็นเออเออภาคเป็นคุณยายคุณภาคเป็นเด็ก
เฮ้ย
อะไรทำให้คุณมาที่นี่ล่ะลูกสาวของฉัน
เออเดี๋ยวแม่กูพากเองก็ได้ แม่ฉันต้องการไปเดินทางธุรกิจโปรดดูแลลูกๆของฉันด้วยเออ
เป็นหัวแถว
พากมั่วเลย โอ้ย
เป็นหัวแถว
พวกเขาล้มเหลวในชั้นเรียน
ล้มเหลว
ของพวกเขาครับ <laughs> ล่าสุดดังนั้น ให้แน่ใจว่าเขาจะไม่เป็นเด็กเหี้ย
อันนี้มันยาว
หัวเราะดิ
ฮ่อฮ่อฮ่อไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะ
เกินเลย
เกลียดเสียงหัวเราะมึงไว้พิน เอา
ใครแม่งพากอะไรวะเมื่อกี้
เอา
ไอพินภาคไอพินภาคอันนี้อะไรอะน้ำแข็งน้ำแข็งเพื่อแช่คุณยาย
<laughs>
เฮ้ย ปัก
วัตถุประสงค์
พักหนีคุณยายกันนะ
เออมันเขียนว่าอะไร
ใช่แล้ว
ทำงานที่บ้าน คือเราต้องแบบตั้งใจอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
ลงไปข้างล่าง ปรับ ดี พี ไอ เมาส์แป๊บแม่งเร็วเกินโอเค กำลังดี
เออ
ลงไปข้างล่างวิ่งได้โอ้ว้าวโดดไม่ได้แย่ว่ะ
นี่เปิดไม่ได้
เดี๋ยวเติมเองเดี๋ยวเติมเองเดี๋ยวเติมเอง
อ๋อ
โอเคเติมไปเลยปึ้ง
ยาย ยาย แว่นยายก็ใส่ไม่ตรงอะยายใส่แว่นตรงจมูกว่ะ
ยาย โอ้ ใส่แว่นตรงปากให้ยายาย ยายายา
ฮะ
ยา
ให้ให้ยายยา
ยา
ให้ยาย
เออให้ยายยา <laughs> ให้ยายยาย
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> ไม่ยายยา
ไหนยายาอยู่ไหนยา
นี่กูหยิบมาแล้ว
คุณยายเสพยา เออ
หยิบแล้ว เอ้า ก็กูหยิบมาแล้วดิ อ๋อ
มันบอกคุณไม่
เอ๊ะ
โอเคโอเคโอเคไม่ไม่
ให้มี
อันนี้อะไรวะเนี่ย
ยังไม่ได้กด อ่ะโอเค
เออ เฮ้ยคุณยายพูด
ตอนนี้สามารถดูทีวีได้แต่ให้แน่ใจว่าคุณเรียนหลังจากนั้นจะไปนอน <gasps> คุณยายมันโคตรเคร่งเลย
อ๋อ
เอ้า
อุ๊ยอ้าว
กูเอายาอะไรให้ยายเนี่ย
หน้าทิ่มไปแล้ว
อุ้ย
เอ้า
ยายหน้าทิ่มไปแล้ว
เนี่ย สยองว่ะยายตื่น
ยายไปแล้ว
ยายรอด้วยยาย เฮ้ยเข้าไม่ได้เอ้า
เอ้า เอ้ายาย
เอ้ายายหายตัว
ตบเหรอ
กดเลยปึ๊บ ได้ยินข่าวล่าสุด <coughs> อ่านไม่ได้นะท่านผู้ชมแม่งตัวเล็กจัดเลย
<laughs> เออ
เป็นยา ระวังตัวด้วยอาการของยาอันตราย อะไรอะ
สีตาแดงบุคคลทุบหัวของพวกเขา
ตาแดงบุคลิก คน
ก็คือเอาหัวทุบผนังอะ ทำมากับ
เออเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
กูกินน้ำอยู่
ใครฉี่แตก
อ๋อ
อ๋อ
เอาไม่ให้เต็มหลอดอะ
กินน้ำตรงไหนวะ
ในนี้เนี่ยในครัวเนี่ย
กินกินน้ำนานจังวะ
เฮ้ย
โอเคแล้วแล้วกินข้าวอ่ะ คืออะไรวะ
เออ
ในตู้เย็นเหรอหรืออะไร
ตู้เย็นตู้เย็น
ไปปรุงมัน
นี่ไง มีอาหาร
อ๋อนี่ปรุงอาหาร
โห
เฮ้ยอย่าแย่งผมอย่าแย่งผมนะ
กินข้าวโคตรนาน
โอ้โหมันจะแย่งใครได้มันแย่งเตากันอย่างเดียว โอ้โหมันนานจัดเลยแล้วกินกินไงอะวางไว้ที่โต๊ะเหรอ
วางใส่โต๊ะมั้ง
โอ้โห
อ๋อแล้วก็กินโอ้โหโคตรนานทำทำเตรียมรอได้ไหม
อุ้ยเต็มเลยว่ะ น่าจะได้
ทำ
เออ
ว่ะ
รอดีกว่า ทำรอดีกว่าวะน่าจะโอเคกว่า ไปชั้นบนที่ห้องนอนไปวิ่งแล้ว ห้องนอนหยุดสายห้องนี้เปล่า
ใช่
โอ้โห
นอนนอน
จริงวิ่งได้นานแล้วนะ
เออเออ
เฮ้ย
มึงดูมันคน
กูหน้า
เสียงอะไรวะ
อยู่ไหนกัน
เสียงกลเสียงกล อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นโอ้พลังงานของคุณเต็ม
ไปทำอะไรบ้าน ฮะ
ไปทางบ้านกันบ้านตรงไหนทำอุ้ยคุณยายมาโอ้ตาแดงด้วย
คือ อุ้ย ยาย
โกรธโกรธ
คุณยาย
คุณยาย คุณยายโกรธ
ยินเหรอ
ขู่
ขู่ฟอฟอเลย
เนี่ย เออขู่พ่อฟอแล้วขู่พุดแม่งขู่พุดเดิ้ลเลยอ่ะ
ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ให้
ตอบ
ให้เหมือนรับโทรศัพท์เหรอก่อนยายตื่น
เออ
โอ้ยมันมีหลายอย่างจังวะ เอ้ยกูถือข้าวอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยข้าวมากินบนโต๊ะเลยอะ
<laughs> นี่
แต่ความหิวกับน้ำกำลังลดน้องก่อนก็ได้น้องก่อนก็ได้
วี่วี่วี่เลยอะ เอาพลังงานกัน
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ใครเยี่ยววะ
กูกินน้ำ
เอ้า
เฮ้ยแต่มันให้เยอะอยู่นะก็คือให้เต็มเลยกินครั้งเดียวเฮ้ยไฟดับ
เอ้า
ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ย
ไงต่อ
ยายอย่าเพิ่งกูแดกน้ำก่อนยายโหล
เอ้า
เอ้าทำไมไม่ขึ้น
ต้องกดเลขด้วย
เติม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 
เติมแล้วเติมแล้ว
เติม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 
กลัวว่ะ
ทำไม
ไม่ต้องทำไงอ่ะ
แล้วไงต่อ
อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโทรรับโทรศัพท์รับ
ยายมาแล้ว
ไปทำการบ้านทำการบ้านรับโทรศัพท์เชี่ยอะไรอะทำการบ้าน
โทรศัพท์ เออ
ยายอุ้ยยายมาแล้วไอ้เซฟแตกไอ้เซฟแตกยายแม่งโคตรโหดกระโดดตี
อุ้ยเหี้ย โอ้ย
เออไม่นะทุกคนแม่งขู่พุดเดิ้ลเลย
ไอ้เซฟ โคตรโหดเลยว่ะ
ยายแม่งกินยาแล้วจะบ้าแบบวะเนี่ย
ไม่เจ้ามัน ไม่เมื่อกี้มันคือเสียงนาฬิกาปลุกหรือเสียงโทรศัพท์เข้า
ไม่ มันคือเสียง เสียงยายมา
หรอ
ความตระหนก
ไม่ตอนแรกกูนึกว่าเสียง
เนี่ยพลังงานกู
ตอนตอนแรกกูนึกว่าเสียงโทรศัพท์
อุ้ยกูจะตายห่าแล้ว
กูก็เลยวิ่ง
กูปี้ปี้ปี้ก่อน
เฮ้ยไอพินไอพินอะไรขึ้นตรงนั้นไหนปะ
เออความ
มันมีขึ้นอยู่อะ
ตระหนัก ฮะ
เฮ้ยอะไรไปทำการบ้าน
กูไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่ คนอีสาน
เออ
เอื้อ
ไอพินแตก
ไอ้ไอ้เหี้ยกูกำลังจะไปทำการบ้านเลยไอ้สัส
แตกแตกหมดเลยครับท่านผู้ชม
ยกตี
ยกตีไป
คุณยาย
โคตรโหด
มาไวจังเลย
โหดเกินยาย กินยาอะไรปะเนี่ย
ยาบ้ายาบ้ายานรกยาบ้ายาบ้ายาสกปรก
ยาบ้า ยาบ้า ยานรก ยาบ้า ยาบ้า ยาสกปรก ยาบ้า ยาบ้า ยาของใคร
แรปเอกแรปเอกเลย
โอ้ไอดอลเนาะ
อืม
ตำนานแรปเปอร์ไทยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มาแล้วเว้ย
วัตถุประสงค์ไปข้างล่างไปเกมเร็ว
ทุ่ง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 ซาอู
โอ๊ย
ซาฮูเรอไปข้างล่างเติมน้ำมัน
ไหนดิโทรศัพท์อยู่ตรงไหน อยู่ตรงยาย
เออตรงเดินบนโต๊ะไม่ตอนแรกอ่ะไอ้ยกูเติมน้ำมันอยู่กูเติมน้ำมันอยู่อย่าแย่งอย่าแย่งโอเคไป
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โหเติมน้ำมันด้วยอะไรวะเนี่ย
ให้ให้ยายยา ให้ยายยา
เติมครบเพลิงเพราะว่า
ให้ยายา
ไป
ยายาตุเร
เออยายาตูเรยาไปกูไปละ
เราคือกุ๊กมือหนึ่ง
ร้อยทับร้อย
อีกมือหนึ่งอะ
ขาด
อุ้ย
<laughs> อีกมือขาดอีกแล้วเอ้ยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ที่ตัวเต็มแล้วกินน้ำ
เก็บไว้ที่ตัวด้วย
เอาให้เต็มลูกไอ้ยี่แม่งติดนอนนะมึงอะ
ยืนรอเลย
โอ๊ย
ทำกันบ้านเลย
อ๋อพลังงานคือมานอนเว้ย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยในกาดัง
ใช่ไหม ฮะยาย
พี่เพิ่งรู้เหรอเนี่ย
เนี่ยมันขึ้นว่าทำไปทำกันบ้าน เดี๋ยวยายมา
มาแล้วขู่มาแล้วรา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 
เฮ้ยตกใจใครวะ
ไม่รู้อะ
กูนอนอยู่
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชิบหาย
มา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 ทำกันบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกู
โอ้ยเจ้าโอ้ย
อุ้ย
กูไม่ทันกูไม่ทันกูไม่ทันอีก
อุ้ย
ไอเซฟแตก
แล้วกูไม่ทันอีกแล้วกูไม่ทันอีกแล้วว้ายเฮ้ย
อุ้ย
คุณยายหวด
เออ
เอือ
ไปแล้วหนึ่งตูบหวดไปแล้วหนึ่งตุบ
มันเป็น
เรียบร้อย
หลาน
เสียงนาฬิก
เรียบร้อย
หลานหายไปหนึ่งคน
มันเป็นเสียงนะ
ไปแล้วหนึ่งตุบ
มันเป็นเสียงนะ มันไม่ใช่เสียงอันนั้นเว้ยมันไม่ใช่เสียงอะไรวะไอ
โทรศัพท์
โทรศัพท์มันเป็นเสียงนาฬิกา
เออ ยายมันจะตื่นทุกครั้งเวลานาฬิกาปลุกดังใช่ไหมแต่กูอาศัยดูตรงวัตถุประสงค์เอาอะ
กูไปตรงนั้น ไม่รู้มันจะขึ้นมาเป็นทุกครั้งไง
เฮ้ยมาความตระหนักเฮ้ยทำการบ้านอีกแล้ว
เฮ้ยทำกันบ้านอีกแล้ว
ยายมายายมาไอ้เน่
ยายมาไอ้เชี่ยยายมาไอ้นี่
ไอ้สัตว์เอ้ย
อื ม
เกือบแตก
ทำไมกูทำไมตัวละครกูฟ้าทำไมกูเห็นว่ามึงฟ้า
ไอโฟน
เว้ย
อ๋อแสดงว่าไอ้ที่ขึ้นเตือนนั่นคือโทรศัพท์เข้าเหรอ
กูหิวกูไปแล้ว
กูจะตายแล้วไม่ได้แดกข้าวโอ้ย
โอ้กูตายสองรอบเลยเนี่ยปาติโท
คุณไม่เจ๋งพออ่ะ เฮ้ยมันพลังงานรถไวจังวะ
น่าจะยิ่งยิ่งยิ่งมืดยิ่งยิ่งลดเปล่า
เออ ไวขึ้นวะ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กูนั่ง
ยายมายายมาไอ้เน่ยายมา
เหี้ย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 เฮ้ยจุ๊บ
อืมไวจัด โอเคผมจะจำไว้
เฮ้ยเฮ้ยพลังงานคนรถ
ว่า
มันใหญ่อะ
โคตรไว เฮ้ยทำไมวะ ตากูเบลอแล้ว
เฮ้ยพลังงานกูพลังงานกูยาย
เออ
ไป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 ยายไปแล้วยายไปแล้ว ยายไปแล้ว
ขอนอนก่อน
เออ อุ้ยเกือบแตก
เฮีย
ดูเรื่องไอ้พลังงานหมดพลังงานหมดไอ้พินไปเติมน้ำมันก่อน
กูทำอาหารไม่ให้
เออนะแบ่งหน้าที่กัน
เฮ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
รีบมารีบมา
กิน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  กินน้ำกินท่า
เฮียถ้าเกิดยายมานี่คือตายแน่นอนนะยาย
ส่วนกู
เอา
อย่างไวอะยายเฮียอะไรไม่รู้วิ่งไวเหลือเกิน
มันแดกยาเลย
จะบ้าเลย
เฮ้ยยาบ้ายาบ้ายานรก ลากกูเข้าห้องที
ไปแล้วกูวิ่งไปแล้ว
อีกนิดเดียวจะถึงโต๊ะอยู่แล้วจะกด อีทันแล้วไอ้เหี้ยกูแตกก่อนเลย
อุ้ย
เอากูเพิ่งนอนเองไอ้เหี้ย
ยายมา
ยายมาแล้วตีหนึ่งแล้ว
ตีหนึ่งยายยังมาอีกเหรอวะ มันเวลานอนแล้วนะเว้ยโอ้โหยายโดดมาเลยวะ
โดน
<laughs> กลัวมาไม่ทัน
ยายพุ่งมาเลยอ่ะ
<laughs> ยายแบบ
โอ้ย เพิ่งสิบเก้านาทีเองเนี่ยกูตายสองตาเลยเหรอไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไปนอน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 
เฮ้ย
ยังยังไม่มากูนั่งเรียนก่อนยัง
มาเหรอ
นั่ง
ยัง
ยัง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 
รอเลย
ไฟดับ
เฮ้ยพลังงานรถไวจะไว้นั่งเรียนอ่ะ
เฮ้ย
มาละมาละมาละ อ๋อทุกๆช่วง
ยายยายยาย
เฮ้ย
ยายกูจะตายแล้วยาย ยายครับผมอ่านหนังสือจะหมดแรงแล้วครับ
มา
ยายไปไปนะครับ
ยายยายยังยายยังนิดนึงนิดนึงทนทน
โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
มามา
ก่อนไปแล้ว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 
มา
โอ้ยโอ้ยเชี่ย
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
เออ
ปิดประตูก่อน
ทรหดเนาะมึงสองคนเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยลุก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 
อุ๊ยมาแล้วไอ้พิน ไอ้พินยายมา มาแล้วฮึบอืมนั่งเรียน
สวัสดีค่ะยาย ไม่ได้ไปไหนเลย
เนี่ย ขู่เป็นหมาเลย เหรอกูเห็นมึงเดินรอบบ้านเลยนะ
เมื่อไหร่จะหกโมงเนี่ย
ถ้ายาย เอ้ย
ยายไปแล้ว
โอ้แม่งผ่านกันอยู่สองคนเหรอวะโอ้แล้วกูนอนชูแขนอยู่นะเอ้ยโทรศัพท์มา
เหี้ย
โทรศัพท์มา
นั่งเรียนดีกว่าโทรศัพท์มา
มาแล้ว มาแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เฮีย
กูจะหิวตายแล้ว ทำข้าวก่อน
อืมจะหิวตายแล้ว
เฮ้ยกูจะหิวน้ำตายกูจะหิวน้ำตายขอขอไม่ทันแล้ว
กูหิวข้าวตาย อ้าวกูตายกูไม่ทันกินข้าวเลย
เออ <coughs>
ข้าวอยู่ในมือกูแท้ๆแจกคาห้องครัว
เยี่ยม เยี่ยม กูมีเพื่อนแล้วอย่างเงี้ยเหลือไอ้พิน
ว่ากูกลับไม่ทันแน่เลยวะ
ไม่ทัน
ทำข้าวนาน
รีบกิน รีบกินรีบไปรีบกินรีบไปเร็ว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 มันคือความหวังของหมู่บ้าน
กูต้องกลับไปนอนเนี่ยตายเนี่ย
เออ
โอ้ยเหี้ยนานช้าจัดเลย
อ่าเรียบร้อยดิ
ไปกูดูเพื่อนไม่ได้ปะ
อุ้ย ขอไปนั่งเรียนแล้วกัน
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยมาแล้ว
นอนสัก ยาย
ฮึบ
กูเรียน กู ไม่ไหวแล้วเว้ย
มันจะฟุบเลยวะมันจะฟุบอยู่หน้าห้องเลยวะตกโต๊ะเลยแบบพึกไปเลยอะ
โอ้ย
แหมยายก็ขู่เอาขู่เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูนอนกันโอ้ย
ข้าวก็หิวน้ำก็หิวดีไม่มีปวดขี้อ่ะ
เออ
เฮ้ยไม่รู้อ่ะมันก็เห็นดับ
เออแต่มันดับก็ไม่เห็น
เฮ้ย
อยู่นะเฮ้ย
อะไรเลยเนาะ
มา มาแล้วตีห้าแล้ว
เฮ้ย
ขู่พอทรฟอดเลย
จ๊ะเอ๋ ไม่ ไม่มีย้อนกลับมานะ ไปละ
ไม่มีไม่ใช่ครู ตำรวจประหลาดเออลองเล่นตำรวจก็ได้เดี๋ยวขอชนะก่อนนะท่านผู้ชมนะอุ้ยปิดประตูใส่หน้าตัวเองอีก
อุ๊ย
เอาละมึง
เยี่ยม
นี่ยืนรอเลย
เอาวะ
เมื่อไหร่ยายจะมาวะ
มาละ
แล้ว
หกโมงเช้าแล้ว
โอ้โหให้กูอ่านตั้งแต่
ยังอีกเหรอ
ห้าทุ่มยันหกโมง
ยังไม่ชนะอีกเหรอ
บ้าไปแล้ว
น่าจะรอยายไปนอนอีกรอบหนึ่งน่าจะผ่านแล้วมั้ง มั้ง
อาจจะ
โอ้ยยายกระโดดว่ะ
เที่ยงคืนยันเที่ยงวันก็ได้
สไปเดอร์แมน เอ้ยอ้าวเ
ฮะ
เฮ้ย
ตะเลย
เอ้ยนี่นี่จบแล้วจบแล้ว พลังงานแบบลดหวบเลย
มันมีบทสองด้วยอ่ะ มันมีบทสองด้วยอ่ะลองมาดูบทสองไหมถึงกูจะไม่ผ่านบทหนึ่งก็เถอะ
จบแล้วว่ะ ผ่านจ้า
เดี๋ยวแม่ เก่งจังวะ
ทีนี้ก็เป็นออเดอร์ไปก่อนค้รับออเดอร์ออเดอร์
เย
อ๋อออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ออเดอร์เซฟแดก
อืม
มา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 
ฮาดี
เนี่ยอยู่นี่เนี่ยบทสอง
ไหนวะ
เอาเอา
เอ้าเอ้ยนี่มัน
เอา วิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์ไปละ
นักวิทย์หลังโอ้ยมีเนื้อเรื่องต่อหลังจากหนีออกจากบ้านยายด้วยรถ
อืม
เราต้องหาแหล่ง
เราต้องหาแหล่งที่มาของยาพิษ
เอ้ย
เฮ้ยมีหลอดมลพิษว่ะ
หลังจากเวลานานเออโอเค
เอาเป็นว่าเข้าใจ
นานจริงแหละ
ห้องปฏิบัติการ
ห้องปฏิบัติการหลังจากหนึ่งกิโล
ก็คืออีกหนึ่งกิโลอะถึง
ในที่สุดเราก็พบ เออ
ไป
พบห้องปฏิบัติการ มีโดนจับไหมเหรอ
โอ้ย
โอ้สวัสดีแม่
โอ้ นี่
ทำไม ทำไมคนอยู่ใน คุกนั่นล่ะ แปลแบบง่ายๆเลย
อันนี้แม่ไปเหรอเนี่ย
ลุงเออมันบอกว่าลุงของลุงของคุณจับฉันเข้าคุกเพราะฉันผลิตยาไม่พอ โอ้ยเศร้าร้องไห้ฮือฮาฮือฮา ระวังเถอะเขาจะมาเร็วๆนี้
เอ้า
โอ้ ว้าว
อุ้ย
อุ้ย
มาถึงเร็วๆนี้ มาแล้วต่างหาก
มันมันมันใส่แว่นกี่อันวะเนี่ย เด็ก นั่นใช่ลุงไหม
ใช่ แต่
ในฐานะ
หาว
อะไรสักอย่างขี้เกียจอ่าน จะทำยา
โอ้ย
โอ้คุณลุง คุณลุงเสพยา แล้วไงต่อไอ้เหี้ยเกมนี้ไม่รู้ด้วย มีมีหมวดสุขภาพ
เฮ้ย
เออ ไปได้ทุกที่เลยเหี้ยแล้วจะรู้ไหมเนี่ยห้องไหนคือห้องไหนเนี่ย
เออ เออต้องจำแมปดีๆนะ
ลองดูดิปรุงอาหารเลย
ห้องทำอาหาร เอ๊ะห้องนี้หรือเปล่า อุ้ยเจอแล้วมันคือห้องน้ำเว้ย เดี๋ยวห้องน้ำ
อืมแล้วห้องน้ำทำอะไรได้ เฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น
เอากล่องจากห้องเก็บของ
อ๋อล้างมลพิษ นี่ล้างตัวตรงนี้
อ๋อ โอ๊ยสุขาแมวคุณเต็มถีบกูออกมาเลยเหรอ
เอากล่องจากห้อง กล่องจากห้องเก็บของ เอาไปทำอะไร
อันนี้แม่ห้องนอน อืมอันนี้หรือเปล่า อุ้ย
บรรจุยา ให้อาหารแม่ในคุกโอ้โห
โห สงสารว่ะ
ภารกิจเยอะจังวะ มีสุขภาพแม่ด้วยเฮียมันจะเยอะไปไหมอ่ะ
อืม ห้องแพทย์คืออะไรป่ะคือห้องนอนป่ะหรือไม่ใช่
ไหนจะเล้าอีกไหน ไม่น่าจะห้องนอนแหละห้องแพทย์ไม่ก็สักที่หนึ่งเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปทำยา
ไปทำยา
อันนี้เปล่า นี่ปะโต๊ะนี้ปะ กูไม่รู้ว่ะ
ฮึบเฮ้ยเอ้ยทันทันทันโหเกือบไม่ทันแล้วกู อย่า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 อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ กูนั่งถูกที่ไหมเนี่ย
ถูกถูกถูกแต่แต่ลุงแต่ลุงบักไปแล้ว ลุงบักไปแล้วอ่ะ
ลงกูโดดใหญ่เลย
ถ้าบักอีกคือออกเลยนะเฮ้ยตื่นแล้ว
เออ นี่ไงทำยา กูผิดตรงไหน เฮ้ยไม่บักว่ะมันไม่โดดละ
เอ้ย อะไรครับลุงผมผมทำยาอยู่
เอ๊ะไปละ ไปละ ไหนดูสิ
กินข้าวทำอาหารนอนโอเคอาบน้
ให้ทำเวลา นอน กินน้ำกินข้าวให้ข้าวแม่อาบน้ำแค่แค่นี้
ำอาบน้ำเลย
ไหนว่าตัวบวม
มึงหันมองกูดิ
กูก็หันมองมึงแล้วอะ
คลิกขวาค้าง
มึงก็ตัวปกติ
มันเนี่ย มึงต้องอยู่ข้างนอกมันถึงจะเห็นบวมอะ
โอเค ก็ไม่บวม
เออกูเห็นมึงตัวบวมนะ โอ้ยหิวเว้ยหิวเว้ย
จะครึ่งหลอดแล้วมันอาบน้ำนานด้วยนะถ้ายิ่งมลพิษเยอะ
อืม มาแล้วมาแล้วไอ้พิน ไอ้พิน มาเร็ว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 
มาแล้ว
อึ๊บเอ้ยหูยนิดเดียวนิดเดียวอืมตรวจ
เฮ้ย หายไปทางไหนอะลุง
ตรวจสอบเลย ลุงหันไปทางห้องนอนอีกแล้วอย่าบักนะบักอีกทีไม่เอาแล้วนะ เลิกเลยนะ
โอเค นอนก่อน ยังไม่ทันอาบน้ำเสร็จเลย
เออเดี๋ยวถ้า
ตัวยังเปียกอยู่เลย โถเอ้ย
เออ เดี๋ยวเอาข้าวให้แม่ก่อน อ๋ออยู่ให้แม่แล้วใช่ไหม
เนี่ยเหลืออีกรอบนึงยังไม่ได้ให้เนี่ย
เออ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 เดี๋ยวกูไปให้เองมึงทำอาหารรอด้วยอ่ะงั้นอะ
เออ
พลังงานหมดโอ้ยวิ่งไม่ได้ชิบหายละกูไปนอน
กูเอาไปให้แม่เอง
กูไปนอนก่อนนะถ้างั้นอะ
เออ
ทันปะวะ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 
ทัน อุ้ย เดินอย่างอืด
เอออืดดิ
กูนอนอะ
โอ้ยเหยียดแม่อย่าอย่าอย่าเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยมาแล้ว อุ้ย
อึ๊บ
อุ้ยอุ้ยกูต้องลุกกูต้องลุก
นั่ง
เฮ้ย ลืมไปนอนไม่ได้นี่หว่าต้องทำยา
ไม่รู้อะ
เข้า ไม่ได้ทำใหม่เลย มาเร็วทำยาเร็ว
ชิบหายแล้ว กำลังไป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 
อุ้ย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  อุ้ยถือข้าวมาด้วย
อึ๊บเออ
ไล่หลังมาเลย
เยอะนิดเดียว
พวกเราตั้งใจทำยากันอยู่ครับ
เฮ้ยลุง
ไม่มีอะไรครับ
ใช่แล้วครับลุง ลุงลุกแล้วผมก็ไปเลย แล้วลุงไปไหนวะโคตรไวเลย
อุ้ยอาบน้ำก่อน จะครึ่งหลอดแล้ว
กินข้าว นอนยาวๆครับลุงยังไม่มาหรอกแม่ แม่มึงก็แดกบ่อยเนาะทุกชั่วโมงเลย
โอ้
มายัง
ข้าวแม่ จะครึ่งหลอดอะ
มา เฮ้ยเต็ม เต็มพอดีเลย
อุ้ยมามา
เฮ้ย อึ๊บ
<laughs> โอ้
อะไรครับเนี่ย
ข้าวแม่ครึ่งหลอดแล้วเว้ย
ตีสองแล้ว
ขู่เหมือนยายเลยวะกินยาตัวเดียวก็ไปเนี่ย
เออ น่าจะตัวเดียวกัน ลุงไปเร็วหิวข้าวโอ้ยไปแล้ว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  เฮ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตายใช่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  อึ๊บโอ้ยทัน ทันไหมโอ้ยทัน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 
เนี่ยข้าวกูครึ่งหลอดอีกแล้วน่ะ
เออ
กูว่ามาแน่เลยวะ มาแน่ จังหวะนี้มาแน่
เฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ยมาแล้วไอ้พิน
กูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เร็ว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 
มาว่ะ ทันทันทัน
ฮึบอืมทันทันตีสามแล้ว
งงอะดิ งง
วอ เห็นหลังไวๆอะงงอะดิ
<laughs> หลอนนะลุงหลอนละ หลอนยาละ อุ้ยพลังงานลดไวจัด
นอนก่อนแป๊บนึง
ไปดิ
อึ๊บ
ต้องไปอาบน้ำครึ่งหลอดแล้วกู
กูอาบมาแล้วเว้ยกูเอาข้าวไปให้แม่เอง
เออเออ
เสี่ยงวะไม่อยากเสี่ยงว่ะกูกูนั่งเลยแล้วกันนั่งทำยาก่อน
นี่ว่ะ อุ้ยข้าวแม่ครึ่งหลอด
รอได้มั้งแม่น่าจะรอได้มั้งมั้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาพอดีเลยโอเค
ได้อยู่ อุ้ยความหิว อุ้ยลดไวจัด ตอนมันมา
เออหิวแม่งลดไว้สุดละ ลุงรีบไป
อุ้ยดูเขี้ยวดิ
อืม
อุ้ยกูจะหิวตายแล้วกูจะหิวตายแล้ว
แหลมเปรี้ยวเลย วิ่งไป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 กินข้าวกินข้าว
อุ้ย มันติดอยู่เรื่อยเลย อุ้ย
แม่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 
เอา
เดี๋ยวข้าวไปให้แม่เดี๋ยวข้าวไปให้แม่
เออเออเออ
ทัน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 โอเค
โอเค
อาบน้ำก่อนครึ่งหลอดแล้ว เรากินน้ำผ่านอย่างนี้ไม่ได้เหรอวะฝักบัวเนี่ยหรือไม่สะอาด
เออ ลกไปหมดแล้วกู
เอาไปแม่เลยไปแม่เลย เอาไปให้แม่เลย
เฮ้ย ไม่ ไม่ไหวว่ะพลังงานกูไม่ไหว
โอ้ กลับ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 มานอนกลับมานอนกลับมานอนทั้งนั้นอ่ะปล่อยแม่ก่อน กูก็ไม่ไหววะ
<laughs> ปล่อยไม่ก่อน เชี่ยความหิวกู ไม่ทันไม่ทัน
โอ้โหเฮ้ย
ไม่ทัน <laughs> มายัง
อึ๊บอืมพอดีเลย มาแล้วมาแล้ว ลุงรีบไปแม่ผมจะหิวตาย
โอ้ กูก็จะหิวตายด้วย
มีข้าวในมือ มีข้าวในมือไหมพินมึงอ่ะเออ
มีมีมี มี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 เดี๋ยวกูไปก่อนเลย กูว่า
ไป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 
น่าจะยังได้อยู่
ไปให้แม่ก่อนไปให้แม่ก่อน
โอเค แต่กูอะกำลังจะหิวตายแล้ว
อย่าตายนะพี่นิดเดียว
กูได้แล้ว เฮ้ย กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ทัน กูไม่ทัน กูไม่ทันแน่ๆเออเออกูตาย
เอออ้าว ไอพีนไม่นะ จะทิ้งกูไปแล้วไอ้เย้ย
เออชั่วโมงสุดท้าย กูหิวข้าวตาย
ทำภารกิจ
อ่านหกโมงไปให้ได้เหลือชั่วโมงเดียว
โอเค
เอาวะ
ปล่อยแม่ได้แล้ว
มันเบลอวะ
แม่กูวินวอล์กออกมาเลยคุณชนะแม่หลบหนีได้เย่
คุณชนะเย
้ จบแล้วก็เจอคลิปหน้า
ทำได้วะโอ้ยเสียดายวะกูตายชั่วโมงสุดท้าย หิวตาย
ไอ้เหี้ย
จบกันไปแล้วนะคะกับเกมคุณยายประหลาดแล้วก็แถมบทที่สองนะคะ เป็นนักวิทย์ประหลาดให้ด้วย อีกเกมหนึ่งนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า คนเล่นนี่คือโลกมาก ก็ถ้าทุกคนอยากเล่นนะคะ ก็สามารถไปเล่นได้ใน Roblox นะคะ แมปคุณยายประหลาด แล้วก็นักวิทย์ประหลาดนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเรานะคะ ชอบหรือรู้สึกยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย